สวัสดีครับผมครรชิต โสภานะครับ วันนี้ จะมาคุยเรื่องของสุขภาพนะครับ ตอนนี้เทรนด์สุขภาพก็ นะครับมาแรงทุกคนรักสุขภาพมาก ผมได้มีโอกาสได้ ดูข่าวจากโทรทัศน์นะครับมีคำคำหนึ่งที่เกิดขึ้นในหัวผมนะครับอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายๆท่านด้วยนะครับคำนี้ครับ คำว่าเซซามีน นะครับหลายคนบอกว่าเซซามีนคืออะไรนะครับแต่คราวนี้ ท่านเชื่อไหมว่า คำว่าเซซามีนเนี่ยมันจะมีผลกับ ชีวิตของเราในอนาคตอย่างมหาศาลเลยทีเดียว นะครับเพราะว่า เซซามีนคือสารสกัดจากงาดำ เอ้างาดำเม็ดเล็กๆแล้วมันจะ มีผลกระทบมันจะมีประโยชน์มันจะมีคุณสมบัติอะไรมากมายกับร่างกายของเรา นะครับแล้วมันเกี่ยวกับสุขภาพได้ยังไง มีงานวิจัยครับของด็อกเตอร์ท่านหนึ่งเนี่ยท่านเป็น อาจารย์สอนแพทย์นะที่มหาลัยเชียงใหม่นะครับ ผลงานของท่านเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกนะ สารเซซามินในงาดำมัน มีคุณสมบัติหลายๆข้อประเด็นที่หนึ่งเนี่ย ผมเล่าตามข่าวเลยนะผมได้ดูข่าวที่ออกหลายๆช่องเลย3 5นะฮะช่องโมโนช่องโอเยอะมากนะครับแล้วก็ ผมสรุปประเด็นได้4ประเด็นหลักดังนี้นะครับก็คือ1สารเซซามินในงาดำตัดท่อน้ำเลี้ยงเซลล์มะเร็งได้โอ้โหนี่มหัศจรรย์ นะครับ คือถ้าย้อนกลับไปดูต้นกำเนิดของร่างกายและร่างกายประกอบด้วยอวัยวะแล้วก็แต่ละอวัยวะก็คือเซลล์ นะครับเกือบร้อยล้านล้านเซลล์ที่รวมๆกันเป็นอวัยวะซึ่งก็ต้องการสารอาหารเวลาเรากินอาหารเข้าไปอาหารก็ไหลเข้าสู่เซลล์ไปตามหลอดเลือดเนี่ยครับ คราวนี้ เซลล์ไม่ได้รับสารอาหารอย่างเดียวครับเนี่ยเซลล์ ปกตินะครับอันนี้เป็นเซลล์มะเร็งไปแล้ว คือเซลล์เนี่ยรับสารอาหาร ด้วยรับสิ่งแปลกปลอมที่เรากินไปกับอาหารด้วยมลภาวะที่เราหายใจเข้าไปด้วยคือเซลล์มันเพี้ยน นะครับพอเซลล์เพี้ยนปั๊บ นะร่างกายก็เลย ได้รับการกระตุ้นให้สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาอันนี้น่ากลัวนะครับเซลล์ที่สร้างตัวเองแบบผิดปกติ มันจะ มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือมันสามารถ หลั่งสารตัวหนึ่งออกมาเพื่อให้ร่างกายสร้างหลอดเลือดขึ้นมาใหม่ไอ้หลอดเลือดที่มันกำลังสร้างเนี่ยยังอ่อนแออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นในร่างกายเราเมื่อไหร่มันหลั่งสารออกมาเพื่อ ให้ร่างกายสร้างหลอดเลือดขึ้นมาเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย นะครับหลอดเลือดพวกนี้ นะมีผลมากถ้าหลอดเลือดมันสร้างขึ้นมาจนเติบโตจนมีความแข็งแรงแล้วดูดเลือดเราไปเลี้ยงตัวเซลล์มะเร็งเนี่ย ไอตัวมะเร็งมันจะแข็งแรง พอมันแข็งแรงปั๊บมันโตปั๊บมันมาทำร้ายเรา เพราะฉะนั้น จากงานวิจัยของดร.ที่มหาลัยเชียงใหม่เนี่ยเขาบอกว่าสารสกัดจากงาดำที่ชื่อว่าเซซามินเนี่ยมันไปตัดท่อน้ำเลี้ยงหรือตัดหลอดเลือดใหม่ตรงนี้ได้ครับท่าน นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นเรื่องที่แบบโอ้น่ายินดีมาก นะครับ ประเด็นที่2เนี่ย ประเด็นที่2ไปดูข่าวดีๆนะครับ ประเด็นที่2เนี่ย เขาบอกว่าสารเซซามีนในงาดำ ช่วยลดการหลั่งสารละลายกระดูก และประสานแคลเซียมกับกระดูกได้ โอ้นี่เป็นประเด็นนะ ผมก็ไม่เคยได้ยินนะสารละลายกระดูกเป็นยังไง แต่พอศึกษาเข้าจริงๆฮะ คือร่างกายของเราเนี่ย มันจะมีแคลเซียม นะซึ่งตัวแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยมันจะเป็นตัวประกอบ ของกระดูกและฟันนะครับรวมทั้งหมอนรองกระดูกต่างๆด้วย นะครับแล้วร่างกายเนี่ยต้องการแคลเซียม ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจหรือกล้ามเนื้อเรียบ นะครับ ถ้าเราทานอาหารที่มีแคลเซียมไม่เพียงพอ นะครับร่างกายจะหลั่งสารออกมาตัวหนึ่งครับ สารตัวนี้มันจะไปละลายเอาแคลเซียมในกระดูกครับ เพราะฉะนั้น แคลเซียมในกระดูก คือกระดูกเนี่ยเป็นจุดรวมของแคลเซียมเลยเพราะว่าตอนที่เราเกิดเนี่ยเราจะสะสมแคลเซียม นะครับแต่หลังจากอายุ30เราไม่สะสมแล้ว นะครับเราต้องกินเข้าไปให้เพียงพอไม่งั้นถ้ามีแคลเซียมไม่เพียงพอเนี่ยหัวใจจะทำงานแบบไม่เต็มที่เราจะเหนื่อยง่ายเราจะหายใจไม่ทั่วท้อง นะฮะเพราะฉะนั้นร่างกายมันก็จะหลั่งสารออกมาเพื่อละลายเอาแคลเซียมในกระดูกจุดที่โดนละลายก่อนฮะหมอนรองกระดูก เพราะมันมีความ เขาเรียกว่ามีความแข็งเนี่ยค่อนข้างน้อย นะครับ แต่จุดที่ละลายคือหมอนรองกระดูกเพราะฉะนั้นข้อต่อทุกชิ้นมีหมอนรองกระดูกเพราะฉะนั้นจุดที่โดนละลายคือหมอนรองกระดูกข้อต่อที่ โดนก่อนเลย นะครับก็คือข้อเข่า เราจะรู้สึกก่อนเลยเพราะว่าข้อเข่าเนี่ย มันรับน้ำหนักตัวทั้งหมดนะครับแล้วก็ จุดอื่นๆนะครับกระดูกสันหลังนะครับ โดยเฉพาะบริเวณบั้นเอวเนี่ย นะครับมันก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยเพราะเราก้มๆเงยๆเราจะได้รับผลกระทบพอเราไปหาหมอหมอก็จะฉีดยาแก้ปวดให้ นะครับแล้วก็ให้แคลเซียมมากินนะครับแต่ว่าแคลเซียมที่สกัดจาก สารเซซามีนเนี่ย นะ มันมีแคลเซียมอยู่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรากินแคลเซียมที่ สังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีผลกระทบนะฮะทำให้เราปวดหลังปวดอะไรมากขึ้น นะครับแล้วก็อาจจะตกค้างในไตด้วย นะครับแต่ว่าสารเซซามีนตัวนี้มันไปฟื้นฟูมันไปประสานแคลเซียมกับกระดูกทำให้กระดูกกลับคืนมานะครับทำให้อาการปวดข้อปวดเข่า น่าหายไปนะครับแล้วก็อันที่3โอ้นี่น่าสนใจมาก สารเซซามีนในงาดำสามารถฟื้นฟูเซลล์ที่ถูกทำลายจากการเจ็บป่วยอุบัติเหตุได้ครับ ยังไง คือในร่างกายผมบอกแล้วไงครับว่าร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอวัยวะอวัยวะก็ประกอบไปด้วยเซลล์เป็นเกือบร้อยล้านล้านเซลล์ นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละเซลล์ก็ต้องการอยู่ประมาณ3อย่างนี้ครับออกซิเจนน้ำแล้วก็สารอาหาร พอเราได้รับสารอาหารที่มันจำเป็นน้อยนะครับ เซลล์มันก็จะเสื่อม หรือเราได้รับผลกระทบจากการทานสิ่งที่มันไม่จำเป็นเข้าไปสู่ร่างกายนะเซลล์เราก็เสื่อม นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรากินสารอาหารเซซามีนเข้าไปเนี่ยนะมันไปฟื้นฟูเซลล์พวกนี้เซลล์เราฟื้นฟูได้เพราะฉะนั้นโรคเสื่อมต่างๆฟื้นฟูได้ โรคที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าโรค NCD โรคที่เราไม่ได้สร้างขึ้นเองอะโรคที่ไม่ได้ติดเชื้อนะครับโรคที่เกี่ยวกับเซลล์เสื่อมนะครับปอดตับไตเสื่อมอะไรพวกนี้สามารถฟื้นฟูได้ นะครับแล้วก็ประการที่4ประการสุดท้ายเลย ล้างไขมันในหลอดเลือดได้ โหนี่น่าสนใจนะครับเพราะว่าไขมันในหลอดเลือดเนี่ย มันประกอบไปด้วยคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ยูริก นะครับตัวคอเลสเตอรอลลำพังก็ไม่น่ากลัวหรอกครับเพราะว่ามันสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงเป็นผนังเซลล์ได้ถ้าเราออกกำลังกายนะครับแต่ว่า เวลาเรากินอาหารซึ่งมี trans fat นะครับไขมันที่เกิดจากการทอดพอมันไปจับกับคอเลสเตอรอลแล้วมันไปจับที่ผนังหลอดเลือดติดแน่นหนึบเลยนะมันสามารถที่ไปเกาะที่หัวใจเกาะที่ตับเกาะที่นู่นนี่นั่นได้หมดเลย นะครับแล้วเราก็เกิดปัญหาเรื่องของระบบหลอดเลือดเพราะฉะนั้น4ประเด็นหลักๆเนี่ยนะครับ นะมันคือคุณสมบัติของงาดำตัดท่อเลี้ยงเซลล์มะเร็งลดการหลั่งสารละลายกระดูกและประสานแคลเซียมกับกระดูกที่ช่วยและกระดูกโดยตรง3ฟื้นฟูเซลล์จากการถูกทำลาย4ล้างไขมันในหลอดเลือด อันนี้เป็นเรื่องของงาดำครับ นะฮะเป็นเรื่องของงาดำ แต่ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังจังเลยแต่ว่าวันนี้ผมมีเวลาแค่นี้ นะครับ สารเซซามีนจากงาดำ นะครับพอข่าวออกมาแบบนี้โอ้โหแบบ หลายๆบริษัทเลยอยากจะผลิต สารสกัด เซซามีนเนี่ยออกขายนะเพราะฉะนั้นจะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเซซามีนเกี่ยวกับงาดำเนี่ยเยอะมากในท้องตลาด นะครับแต่วันนี้ผมอยากจะแนะนำ เรื่องราวของ นาย่าเซซามีนนะครับเอาไว้ทริปหน้าเดี๋ยว ผมจะเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับให้ท่านฟังนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ